สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่เดียยกมาจากยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเลกที่2ทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลา 01:45 ไปดูไวกิงกูครับทีมจากไอซ์แลนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางริก้า FC ทีมจากลัตเวียดูคู่ที่เจอกันมาเกมแรกในทางริก้า FC เอาชนะได้2-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับไวกิงกูเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็แพ้ริก้า FC มา 2-0 เลยนะฮะในเกมที่แล้วส่วนทางริก้า FC ไม่มีแพ้เลยครับเป็นการชนะ4เสมอ1เกมที่แล้วก็เอาชนะ PPK เบสเซฟมาในบอลถ้วยของลัตเวีย5-0ต้องบอกว่าฟอร์มดีเลยนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไวกิงกูเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางคริสตินเฟรเยอร์ซิกเกอร์สันนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคลายฮันเซนครับส่วนทางริก้า FC จะมีทางดักลาสออเรลิโอครับตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมิลอสโยยิสครับก็ต้องบอกว่าไวกิงกูสถานการณ์บังคับให้ต้องบุกใส่สถานเดียวนะครับแล้วเกมในบ้านดีอยู่แล้วพวกเขาชนะเล่นในบ้านเนี่ยชนะมา9จาก10เกมหลังสุดนะครับต้องมาเจอกับริก้า FC อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆนะครับเกมเยือนก็ดูดีชนะมา3จาก4เกมหลังสุดวันนี้คงมาแบบรัดกุมแน่ๆไม่ต้องเป็นต้องเร่งจังหวะอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆนะด้วยสถานการณ์แล้วผมมองว่าไวกิงกู ชนะผมมองว่าแต่คงจะไม่พอจะเข้ารอบนะครับผมมองว่าเต็มที่วันนี้ไวกิงกูจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะริก้า FC 1-0ครับคู่ที่2เราไปดูที่เวลา 01:45 เหมือนกันเราไปดูเซนต์แพทริกส์นะครับทีมจากไอร์แลนด์นะฮะวันนี้จะเจอกับทางดูเดลังทีมจากลักเซมเบิร์กครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเป็นทางดูเดลังเอาชนะ2-1เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเซนต์แพทริกเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดก็แพ้มาดูเดลังมาเกมที่แล้วแหละนะครับส่วนทางดูเดลังชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็ชนะเซนต์แพทริกมาเกมที่แล้วแหละครับ2-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เซนต์แพทริกคนที่คู่หน้าใช้เป็นทางเจสันแมคเคลแลนกับทางเจ็คมารานี่นะฮะส่วนทางดูเดลังจะมีบรูโน่ไฟเล่นะฮะตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยาคุโรโรเมอร์ครับ ก็ต้องบอกว่าเซนต์แพทริกส์ด้วยสถานการณ์แล้วเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบยังเปิดกว้างนะครับเพราะว่าเขาสถิติการเล่นในบ้านค่อนข้างจะโหดมากนะครับชนะ5จาก6เกมหลังสุดแบบไม่มีแพ้ครับต้องมาเจอทางดูเดลังที่ทำได้ดีเกินคาดนะครับในเกมแรกแต่การมาเป็นทีมเยือนยังคาดเดาอะไรไม่ได้ในทั่วระดับยุโรปแบบนี้เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่าด้วยความที่เล่นในบ้านเล่นค่อนข้างดีเซนต์แพทริกมีโอกาสแก้แค้นสูงครับผมมองว่าเซนต์แพทริกจะเอาชนะดูเดลังได้2-1แล้วไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลานะครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลา 02:00นะครับไปดูครูเซเดอร์ครับทีมจากไอร์แลนด์เหนือนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮาก้าจากฟินแลนด์โดยคู่นี้เกมแรกเจอกันมาเสมอกัน 2-2 ที่บ้านของฮาก้านะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับครูเซเดอร์สเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับแพ้ทีมเรนเจอร์กลาสโกเรนเจอร์สครับทีมสำรองนะฮะ3-1ครับส่วนทางฮาก้าไม่มีชนะเลยครับเป็นการชนะเป็นการเสมอ3แพ้2เกมล่าสุดก็เสมอทางครูเซเดอร์สมาแล้วครับ2-2ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ครูเซเดอร์นี้คู่หน้าใช้เป็นทางฟิลิปโลลี่กับทางอดัมเล็กกี้นะฮะยืนเป็นคู่กันเลยครับส่วนทางฮาก้าตรงกลางมีโลแกนโรเจอร์สันครับหน้าเป้าจะเป็นทางติโมโกโฟฟาน่าก็ต้องบอกครูเซเดอร์สนะครับเกมแรกทำได้สุดยอดมากๆครับสู้ได้แบบไม่เป็นรองเลยนะฮะแล้วเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองรับรองว่าผมมองว่าน่าจะโหดขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์ครับต้องมาเจอฮาก้าที่แม้ ภาพรวมแล้วทุกอย่างคุณภาพเหมือนจะดูดีกว่าแต่ฟอร์มเห่ยเหลือเกินครับตอนนี้นะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมา 11 เกมติดๆแล้วทุกรายการแล้วเป็นการเสียประตูทุกเกมไม่มี clean sheet เลยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ถ้ามาตรฐานครูเซเดอร์สเล่นได้แบบเกมแรกผมมองว่าชนะแน่ครับครูเซเดอร์จะย้ำแค้นด้วยกันจะเอาชนะฮาก้าได้เลยในบ้านในเกมนี้2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเลกที่2เนี่ย คู่แรกครับวากิงกูครับจะเปิดบ้านแพ้เอาชนะริก้า FC 1-0ครับคู่ที่2เซนต์แพทริกส์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะดูดลัง2-1และคู่สุดท้ายครับครูเซเดอร์จากไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านเอาชนะฮาก้า2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ว่าเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ